بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมา คุยกันต่อนะฮะมาเรียนรู้กันต่อใน เรื่องราวของการ เอาใจใส่ของศาสนาของเรานะครับศาสนาของเราได้ถูกวางมาเพื่อให้เราได้ทำการ ปกป้องศาสนาของเราปกป้องชีวิตของเราปกป้องครอบครัวของเราปกป้องต้นตระกูลของเราแล้วก็ปกป้องทรัพย์สมบัติของเรานะฮะวันนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องของการ ปกป้องทรัพย์สมบัติของเราที่อิสลามเราได้วางมาพี่น้องฮะหลายๆคนมีความมีความเข้าใจว่าอิสลามของเราได้วางมาให้เราได้ได้ทำการทำอิบาดะห์อย่างเดียวสอนให้เราทำการละหมาดจ่ายซะกาตถือศีลอดทำการ รู้เรื่องการทำความสะอาดแต่เราหารู้ไหมว่าอิสลามเนี่ยคือศาสนาแห่งการดำเนินชีวิตอิสลามคือศาสนาแห่งการการดูแลเอาใจใส่กับ กับกับชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะฮะให้เรา ปกป้องศาสนาของเราแล้วยังให้เราปกป้องชีวิตของเรา หมายความว่าเวลาเราบอกว่าปกป้องชีวิตของเราเนี่ยหมายความว่าเราอย่าละเมิดชีวิตของคนอื่น เวลาที่เราบอกว่าปกป้องต้นตระกูลของเราเนี่ยเราอย่าไปละเมิดในเรื่องของบรรพบุรุษต้นตระกูลของคนอื่นปกป้องทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยคือเราอย่าไปละเมิดทรัพย์สมบัติของคนอื่นหมายความว่าอิสลามวางมาเพื่อให้เรารู้กรอบในการดำเนินชีวิตในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติเรื่องของทรัพย์สิน เราคุยกันค้างไว้ในครั้งก่อนในเรื่องของการที่อิสลามเราได้วางมาเพื่อการดูแลเรื่องของทรัพย์สมบัติเรื่องของทรัพย์สินและอิสลามก็ได้ส่งเสริมเราให้ทำมาหากินในสุเราะห์จุมุอะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าฟะอิซากุฎิยัติศศอลาตุฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์วะบตะกูมินฟัฎลิลลาฮ์เวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟันตะชิรูฟิลอัรฎ์วะบตะกูมินฟัฎลิลลาห์ก็จงแยกย้ายกันไป บนหน้าพื้นดินแล้วก็จงแสวงหาปัจจัยยังชีพจากความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามา เอามาใช้นะอัลลอฮฺตะอาลายังได้ยังได้กล่าวว่าวะกุลูวัชรบูวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีน จงกินแล้วก็จงดื่มแต่ว่าอย่าอย่าสุรุ่ยสุร่าย นะท่านอัตอบินบิรอบาห์ได้บอกว่านุฮูอานิลอิสราฟิกุลลิชัย พวกเขาถูกห้ามจากการฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายใน ทุกสิ่งเลยอิบนุกะซีรได้บอกว่าวะลาตุสริฟูฟิลอักลิมาฟีฮิมินมะฎรเราะติลอักลิวัลบะดันพวกเจ้าทั้งหลายอย่า อย่าอย่าสุรุ่ยสุร่ายในเรื่องของการกิน เพราะมันมีมันมีอันตรายกับ สติปัญญาแล้วก็กับทางกับทางร่างกายเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเราให้เราเอาใจใส่ดูแลเรื่องของการกินของเราการดื่มของเราอย่าให้มันเกินเหตุนะเพราะเป็นอันตรายทั้งในด้านสติปัญญาของเราแล้วก็ทางด้าน ร่างกายนะฮะแล้วอีกหนึ่งประการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราในเรื่องของการที่เราจะต้องไม่ฟุ่มเฟือยไม่สุรุ่ยสุร่าย นะก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้เตือนว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่พวกชัยฏอนมันชอบและเป็นพี่น้องของชัยฏอนดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะอาติดัลกุรบาฮักกะฮูวัลมิสกีนวะบนัสซะบีลวะลาตุบัซซิรตับซีรอและเจ้าจง จงให้ นะจงให้คนที่เป็นเครือญาติ ให้สิทธิของเขาเนี่ย นะแล้วก็จงให้คนยากจนวะบนัสซบีลคนเดินทางวะลาตุบัซซิรตับซีรอและเจ้าอย่าอย่าสุรุ่ยสุร่าย อินนัลบัซซีนะกานูอิควานัชชัยตีนแท้จริงบรรดาผู้ที่มีความสุรุ่ยสุร่ายนั้นเนี่ย พวกเขาทั้งหลายเป็นพี่น้องของชัยฏอน แล้วก็วะกานัชชัยฏอนุลิร็อบบิฮิกะฟูรอ และชัยฏอนมันก็เป็นผู้ที่ปฏิเสธต่อผู้ให้บานของมัน คือปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละนะและอัลลอฮฺตะอาลาก็ยังใช้ให้เรารู้จักการการมีความมีการ พอประมาณนะในเรื่องของการใช้จ่าย พระองค์ได้กล่าวว่าวะลาตะจอัลยะดะกะมักลูละตันอิลาอุนุกิกวะลาตับซุตฮากุลลัลบัสติฟะตักอุดะมะลูมันมะฮซูรออย่าให้มือของเจ้าเนี่ยนะ มักลูละตันอิลาอุนุกิกมันไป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 ผูกไปพันอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับต้นคอเนี่ยหมายความว่าเป็นสำนวนที่บ่งบอกให้เห็นถึงการไม่แบ่งปันเลย คืออย่าอย่าเป็นคนที่ไม่แบ่งปันกับใครเลยและวะลาตับซุตฮากุลลันบัสอย่าแบทั้งหมดเลยหมายความว่าอย่าไปให้จนหมด ฟะตักอุดะมะลูมันมะฮซูรอและเจ้าก็จะกลายเป็นคนที่มานั่งเศร้าโศกเสียใจตำหนิตัวเองว่าทำไมเราถึงได้ให้ไปทั้งหมดเพราะนี่คืออิสลามพี่น้องนี่คืออิสลามศาสนาแห่งแห่งความเที่ยงธรรมศาสนาแห่งการดูแลกันศาสนาแห่งการเอาใจใส่ว่ามนุษย์ควรจะมีการดำเนินชีวิตไปแบบไหนมนุษย์ควรจะเอาใจใส่กับเรื่องการทำมาหากินเอาใจใส่กับเรื่องของการดูแลทรัพย์สมบัติเอาใจใส่กับการพอประมาณในเรื่องของการใช้จ่ายนะอย่าอย่าเป็นคนขี้เหนียวจนกระทั่งไม่มีใครเขาชอบเราอย่าเป็นคนที่แบ่งปันทั้งหมดจนกระทั่งมีแต่คนมาหลอกเรานะและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้กล่าวชมเชยบ่าวของพระองค์ ที่มีความ มั่นคงมีความพอประมาณนะดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามะ และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงอิบาดุรเราะห์มานบ่าวของพระองค์ที่ที่มีความมีความมีความบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้มีความเมตตานะ และหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกก็คือวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยคือบรรดาผู้ที่เวลาที่เขาใช้จ่ายเขาบริจาคเขาก็ไม่ฟุ่มเฟือยวะลัมยักตุรูและเขาก็ไม่ไม่ตระหนี่ทีเหนียวคือไม่ขี้งกเอาไว้ง่าย นะวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามาและเขาก็เป็นคนที่มีความเที่ยงธรรมอยู่ในตรงนั้นหมายความว่าไม่ฟุ่มเฟือยเวลาที่เขาใช้จ่าย แล้วก็ไม่ใช้จ่ายจนกระทั่งว่ามันเกินความเกินความจำเป็นแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่มามามาขี้เหนียวกับกับครอบครัวแต่ นะ แต่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้รู้จักการมีความพอเพียงนะได้มีรายงานจากท่านอัมรอิบนุชุอัยบอันอาบีฮิอันจัดดิฮิว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลูวะตะซัดดะกูวัลบิซูฟีฆอยริอิสราฟินวะลามัคคะละพวกเจ้าทั้งหลายจงจงกิน จง บริจาคคือเวลาที่กล่าวถึงการกินของการกินการดื่มทั้งหมดแหละนะการบริโภค แล้วก็จงทำการบริจาควัลบิซูแล้วก็จงทำการสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ฟีกอยริสราฟินวะลามัคคะละโดยที่ไม่ต้องมีการฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็อย่ามีการโชว์โอ้อวด นะ ประการต่อมาอิสลามได้ มีวางกฎเกณฑ์ในการห้ามคนที่ไม่รู้จักการใช้จ่ายเงินเนี่ย นะ ห้ามในการที่เราจะเอาเงินให้เขาทำการใช้จ่ายหมายความว่าคนที่ ไม่มีสติสัมปชัญญะคนที่ไม่มีความสามารถในการใช้จ่ายเงินไม่อนุญาตในการที่เราจะเอาเงินมาให้เขาทั้งหมดแล้วเขาก็จะใช้จ่ายทั้งหมดเลยทั้งตัวเขาไม่มีเงินเหลือเลยแต่ให้แต่งตั้งคนที่จะทำการดูแลในเรื่องของทรัพย์สมบัติของเขาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกว่าวะลาตุตุสซุฟะฮาอัมวาละกุมุลลตีญะอะลัลลอฮุละกุมกิยามะวัรซุกูฮุมฟีฮาวักซูฮุมวะกูลูละฮุมกอลัมมะอรูฟะ และอย่าไป อย่าเอาทรัพย์สมบัติไปให้กับคนที่ไม่มีความสามารถคนที่ไม่ไม่รู้จักการใช้จ่าย ทรัพย์สมบัติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเจ้า วัรซุกูฮุมฟีฮาแล้วก็ค่อยๆให้ริซกีพวกเขาในทรัพย์สมบัติตัวนั้นแหละวักซูฮุมวะกูลูละฮุมกอลัมมะอรูฟาแล้วก็จงให้เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์กับพวกเขาและให้พูดกับพวกเขาที่เป็นคำพูดที่คำพูดที่ดี นะ ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีได้บอกว่า ให้ความหมายของคำว่าซุฟะฮะคือคนที่ไม่ไม่รู้จักการจับจ่ายเนี่ยก็คือฮุวะมันลายุฮซินุตตัศรุฟฟิลมาลคนที่ไม่รู้จักการใช้จ่ายในเรื่องของทรัพย์สมบัติ อิมมาลิอาดัมอักลิฮิกัลมัจญูนวัลมะตูวะนะฮวิฮะ คืออาจจะไม่รู้จักการใช้จ่ายเนื่องจากเขาเป็นเป็นคน เป็นคนคนบ้า นะ หรือว่า เป็นคนที่ สติไม่ค่อยไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่บรรลุที่จะใช้จ่ายได้เช่นคนที่เป็นเด็ก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ได้ห้ามคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยในการที่จะเอาทรัพย์สมบัติไปให้กับพวกเขาเนื่องจากว่าถ้าเอาไว้ให้เขาอย่างคือยังเด็กนะห้าขวบหกขวบถ้าเอาสมบัติไปให้เขาเงินไปให้เขาสักแสนหนึ่งเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะปกป้องทรัพย์สมบัติของเขาไว้ได้นี่คือความสวยงามของอิสลามพี่น้อง อิสลามได้วางมาให้เราได้รู้จักการดูแลซึ่งกันและกันรู้จักการปกป้องกันนะเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้ให้ทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินอยู่อยู่ได้ในโลกดุนยาทั้งในเรื่องของเอ่อการดำเนินชีวิตในโลกดุนยาแล้วก็เรื่องของเรื่องของศาสนาดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอัลลตีญะอะลัลลอฮุละกุมกิยามะทรัพย์สินเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ให้พวกเจ้าทั้งหลายได้สามารถที่จะดำเนิน ดำเนินต่อไปได้นะ ประการต่อมา ด้วยเหตุที่อิสลามเนี่ยเอาใจใส่กับเรื่องของทรัพย์สินเรื่องทรัพย์สมบัติอิสลามจึงได้ ห้ามการขโมยเงินขโมยทรัพย์สิน และอิสลามจึงได้วางขอบเขต วางโทษสำหรับคนที่ทำการขโมยของคนอื่น นะ ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวัสซาริกุวัสซาริกะตุฟะกตะอูอัยดียะฮุมาญะซาอัมบิมากะซะบา นะกาลัมมินัลลอฮ์วัลลอฮุอะซีซุนฮะกีม คนที่ขโมยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงฟะกตะอูอัยดียะฮุมาญะซาอัมบิมากะซะบานะกาลัมมินัลลอฮ์ก็จงจงตัดมือเขาทั้งสอง นะเป็น บทลงโทษนะในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ทำบทลงโทษมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุอะซีซุนฮะกีม และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง นะเพราะฉะนั้นคนที่ขโมยของเนี่ยไม่ใช่ว่าขโมยเพียงแค่เล็กน้อยก็จะต้องโดน โดนตัดมือแต่อิสลามได้วางขอบเขตวางขอบเขตวางกฎเกณฑ์ที่ จะทำการลงโทษในการตัดมือของคนที่ ขโมยของเนี่ยคือหนึ่งในหนึ่งในกฎเกณฑ์ที่อิสลามได้วางมาก็คือว่าทรัพย์สินที่เขาขโมยเนี่ยต้องเป็นทรัพย์สินที่เก็บไว้อย่างดีแล้วเขาก็ไปงัดไปแงะไปขโมยขโมยมาจากที่เขาเก็บไว้อย่างดีซึ่งต่างกับถ้าเขาเจอเงินหล่นอยู่ที่พื้นสักแสนหนึ่งอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการโดนตัดเพราะไม่ได้มีการเก็บไว้ เก็บไว้อย่างดีนะ ท่าน อิบนุกอยยิมนะฮะได้กล่าวไว้ว่าฟะมินตะมามิฮิกมะติชชาริอ์กอตอยัดิสซาริกะ อิบนุกอยยิมได้บอกว่าหนึ่งในส่วนที่บ่งบอกให้เห็นถึงว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่มีความสมบูรณ์แบบก็คือการตัดมือคนขโมยของ ดูในยัด โดยที่ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัด มือของคนที่ อะไรฮะคนที่โกงคนที่ฉ้อโกงคนที่อะไรต่างๆแต่ว่าตัดมือ คนที่ขโมยเพราะอะไรฮะเพราะว่าคนที่ขโมยของเนี่ยเขาไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วเพราะเขาไปขโมยในสถานที่ที่เขาได้เขาได้เก็บมาไว้เก็บมาไว้เก็บเอาไว้อย่างดีเนี่ย พอต่อมาด้วยกับสาเหตุที่อิสลามได้วางบทบัญญัติในเรื่องของการดูแลเรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ย นะอิสลามก็ห้ามการ ห้ามการ ปล้น ปล้นสะดม นะในตามตามเส้นทางนะ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่หนักกว่าหนักกว่าการอะไรฮะหนักกว่าการขโมยอีกก็คือการการไปดักปล้นตาม เส้นทางนะอิสลามได้วางวางบทบัญญัติบทลงโทษที่ค่อนข้างจะจริงจังนะครับในเรื่องนี้เนี่ยดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ว่าอินนามาญะซาอุลลซีนะยุฮาริบูนัลลอฮะวะรอซูละฮูวะยัสอูนะฟิลอัรฎิฟะซาดันอันยุกัตตลูเอายุศลับูเอาตุกัตตะอัยดีฮิมอัรจุลุฮุมมินคิลาฟินเอายุนฟามินัลอัรฎ ผลตอบแทนของบรรดาคนที่ทำการทำการทำสงครามกับอัลลอฮ์กับรอซูลแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียบนหน้าพื้นดินนี้เนี่ยไอยุกัตตะลูเอายุซัลลูเอาตุกัตตะไอดีฮิมอัรจุลุฮุมมินคิลาฟก็คือการที่จะต้องโดนฆ่าโดนตึงไม้ นะประจานโดนตุกัตตะไอดีฮิมอัรจุลุฮุมมินคิลาฟโดนตัดแขนตัดขา โดยที่สลับข้างกันอย่างเช่นตัดแขนซ้ายกับตัดขาขวา นะเพื่อเขาจะได้ช่วยตัวเองได้ต่อนะ เอายุนฟามินันอัรแล้วก็ต้องโดนขับไล่ออกจากพื้นดินซาลิกะละฮุมคิซยุนฟิดดุนยาสิ่งนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นความต่ำต้อยที่เขาจะต้องโดนในโลกดุนยาวะละฮุมฟิลอาคิเราะติอาซาบุนอะซีม และในโลกหน้าเนี่ยเขาจะต้องเจอบทลงโทษที่ ที่แสนที่แสนยิ่งใหญ่ นะท่านอิหม่าม กุรตุบี นะได้ ได้ บอกว่า ใน กฎเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยนะได้มีการมีการอะไรนะยุกอมุอะลัยฮิบิกอดริฟิอลิฮิจะมีการลงโทษตามเกณฑ์การปฏิบัติของเขามันอะคาฟัสซะบีลวะอะคดัลมาลกุติอัตยะดุฮุวะริจลุฮุมินคิลาฟใครที่ ไปดักปล้นระหว่างทางแล้วก็ ชิงทรัพย์คนอื่นเข้าไปนี่ก็ถูกตัดแขนตัดขา คนละข้าง นะแล้วถ้าหากว่าเวนอะคดัลมาลวะกอตาละ กุติอัตยะดุฮุวะริจลุฮุซุมมะซุลิบใครที่เอาทรัพย์สมบัติไปด้วยก็จะต้องโดน อะไรฮะโดนตัด แขน นะ ตัดขานะ แล้วก็ถูก จับประจานแล้วใครที่ฆ่าคนฆ่าคนด้วยนะก็จะต้องถูกฆ่าตายตามนะ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือบทบัญญัติ ที่อิสลามได้วางมาเพื่อเป็นการปกป้องทรัพย์สมบัติของของผู้คนพี่น้องก็ถามว่าถ้าไม่มีกฎเกณฑ์ในการดูแลกันกฎเกณฑ์ในการลงโทษกันกฎเกณฑ์ในการว่ากล่าวตักเตือนกันนะครับถามว่า คนจะมีการปล้นฆ่ากันขนาดไหนเลือดเนื้อจะถูกหลั่งกันขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นนี่คือกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีก่อนพี่น้อง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีก่อนซึ่งไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่ถูกวางมาเป็นลายลักษณ์อักษร วางมาเป็นกอนูนเป็นบทบัญญัติแต่อิสลามได้วางมาตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว นะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้ห้ามเราอีกนะห้ามจากการที่เราจะไปโกงทรัพย์สมบัติของของคนอื่น นะฮะเนื่องจากอิสลามเป็นศาสนาที่เอาใจใส่กับ เรื่องของการปกป้องทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นการไปเอาทรัพย์สมบัติของคนอื่นด้วยการกินดอกเบี้ยหรือว่าการค้าขายที่เป็นที่ต้องห้าม นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติลอิลลาอันตะกูนะติจาเราะตันอันตะราฎิมมินกุมโอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายอย่าโกงกินทรัพย์สมบัติของพวกเจ้า นะด้วยกับบาติลและกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง อิลลาอันตะกูนะติจาเราะตันอันตะราฎิมมินกุมนอกจากว่าจะเป็นการค้าขายที่พวกเจ้ามีการซื้อขายด้วยความพึงพอใจซึ่งกันและกัน นะ อีกอายะหนึ่งในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อีกว่าวะลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติลวะตุดลูบิฮาอิลัลฮุกกามลิตะกุลูฟะรีกัมมินอัมวาลินนาซิบิลอิสม วะอันตุมตะอ์ละมูนและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าโกงกินทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าซึ่งกันและกันบิลบาติลวะตุดลูบิฮาอิลัลฮุกกาม ลิตะกุลูฟะรีกัมมินอัมวาลินนาซิบิลอิสมวะอันตุมตะอ์ละมูนนะโดยที่พวกเจ้าจะมาโกงกินทรัพย์สมบัติกันด้วยกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องทางที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ได้รู้กันดีอยู่ นะ อิบนุอับบาสได้บอกว่าฮาซาฟิรรจุลยะกูนุอะลัยฮิมาล เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขามีทรัพย์สมบัติวะไลซะอะลัยฟีฮิบัยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีความชัดเจนฟะยะญะฮะดุลมาลวะยุคาซิมิลัลฮุกกาม แล้วเขาก็ ปฏิเสธในเรื่องของทรัพย์สมบัตินี้เนี่ยแล้วก็ถูก เรื่องถูกยกไปที่ ผู้พิพากษานะวะฮุวะยะริฟอันัลฮักกะอะลัยฮิวะฮุวะยะอ์ลัมอันนะฮูอาซิมุนอากุลฮารอมโดยที่เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนไม่ใช่คนถูก แต่ว่า เขายอมที่จะ บาปนะแล้วก็กินของฮารอมนะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ลงอายะนี้มามาเตือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายะฮิลลุมาลุมริอิมมุสลิมอิลลาบิตีบินัฟซินไม่อนุญาตในการที่เราจะไปเอาทรัพย์สมบัติของ พี่น้องมุสลิมของเรานอกจากว่าด้วยกับ การที่เขายินยอมแต่โดยดี อิบนุมัสอูดได้ กล่าวอีกว่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามานิกตะตะอามาลัมริอิมมุสลิมินบิฆอยริฮักกินละกิยัลลอฮุอะลัยฮิฆอฎบานู ใครก็ตามที่ไป โกง ทรัพย์สมบัติของมุสลิมคนหนึ่งโดยที่ไม่ถูกต้อง เขาจะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมีความโกรธ กับเขานะ และหนึ่งใน สิ่งที่ อิสลามได้เอาใจใส่นะกับ ทรัพย์สมบัติของ พวกเราเนี่ยก็คือไม่ให้เอาทรัพย์สินของเราเนี่ยไป ไปใช้ในสิ่งที่มันเป็น เป็นของฮารอมนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ห้ามในเรื่องของการ ให้เราไปทำให้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเนี่ยเขา เขาเสียหายดังที่ พระองค์ได้กล่าวว่าวัลลซีนะฮุมลิอามานะติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูน และบรรดาคนที่ได้มีการเอาใจใส่กับอามานะห์ และก็พันธสัญญาเขามีการมีการเอาใจใส่เป็นอย่างดี นะ เพราะฉะนั้นบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเขาถ้ารับอามานะห์จากใครมาหมายความมีคนเอาเงินมาฝากเรา ให้เราดูแลทรัพย์สมบัติให้เขาจนกระทั่งว่าเขามาเอาคืน นะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าวเนี่ยว่าเลยนะฮุมลิอามานะติมาทิมรออูนเขาเอาใจใส่กับอามานะห์ของเขาไม่ทำให้ทรัพย์สินของคนอื่นเนี่ย เสียหายไป นะท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ได้ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัลมุมิน มันอามินะฮุนนาสอะลาดิมาอิฮิมวะอัมวาลิฮิมมุมินเนี่ย คือคนที่ผู้คนรู้สึกปลอดภัย ในเรื่องของทรัพย์สมบัติของพวกเขาในเรื่องของเลือดเนื้อของของพวกเขาหมายความว่าหมายความว่าเราจะเป็นมุสลิมที่แท้จริงเนี่ยเราต้องเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกรู้สึกว่า ปลอดภัยจาก การที่เราจะต้องไม่ไปโกงทรัพย์สมบัติของเขา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่ามันอะคซะอัมวาลันนาสยูรีดุอาดาอะฮาอัดดัลลอฮุอันฮุมันอะคซะยูรีดุอิตลาฟะฮาอัตลาฟะฮุลลอฮ์ใครก็ตามที่เอาทรัพย์สินของคนอื่นมาที่ต้องการที่จะ หมายความว่าไปยืมมาหรือไปเอามาก่อนนะแล้วต้องการที่จะคืนให้เขาอัลลอฮฺตะอาลาก็ช่วยในการคืนให้มันอะคซะยูรีดุอิตลาฟะฮาอัตลาฟะฮุลลอฮ์ส่วนใครที่เอามาโดยที่ต้องการที่จะทำให้มันเสียหายอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำให้ เขานั่นแหละเสียหายไปด้วยนะเพราะฉะนั้นศาสนานะครับวางมาเพื่อการดูแลเอาใจใส่ นะฮะสิทธิของ พี่น้องของเราและศาสนาทำหน้าที่ในการสอนเราให้เรารู้จัก การให้เกียรติคนที่เราได้อยู่ด้วยนะและอีกประการหนึ่งก็คือศาสนาของเราได้ บอกกับเราว่าจำเป็นที่เราจะต้องเอาสิทธิของคนอื่นเนี่ยกลับไปคืนให้เขาให้ได้ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะยะมุรุอันตุอัดดุลอามานาติอิลาอะฮลิฮาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้ให้พวกเจ้าเนี่ยทำการเอาอามานะห์เอาสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับมาเนี่ยเอาไปคืนกับเจ้าของของเขาท่าน กอซิมีได้บอกว่าอิซากานัลลอฮะตะอาลากอดเอาญะบะอะดาอัลอามานาตอัลลตีกุบิฎัตบิฮักกินฟะฟีฮิตัมบีฮุนอะลาวุญูบิอะดาอิลฆอศบิวัสซะริกะวัลขิยานะวะนะฮวิซาลิกมินัลมะซาลิม ท่านกอซิมีได้บอกว่าในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าจำเป็นที่เราจะต้องเอาอามานะห์เอาสิ่งที่เราได้เก็บให้คนอื่นเนี่ย เอาไปคืนโดยสัจธรรมเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เตือนให้เราได้รู้ว่าจำเป็นที่เราจะต้องเอาไปคืนเหมือนกัน ถ้าเราไป ช่อฉนใครช่อโกงใครมาเราไปขโมยของใครมาเราไป บิดพริ้วพริ้วใครเข้ามาเนี่ยจากการไปฟอเหลี่ยมเขาเนี่ยเราก็ต้องเอากลับไปคืนเขา เช่นกันนะ และอิสลามยังได้ เอาใจใส่กับเรื่องของ ทรัพย์สินที่เป็นที่เป็นหนี้กันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ายักฟิรุลิชชะฮีดกุลุดัมบินอิลลัดเดน คนที่ตายชะฮีดเนี่ยบาปถูกลบให้หมดเลยยกเว้นเรื่องของหนี้สินเท่านั้นนะและได้มีในรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ละหมาดให้กับคนคนหนึ่งที่มี หนี้สินอยู่ นะ จนกระทั่งว่ามีคนยอมจ่ายให้นะดังที่บันทึกในจากท่านอบูซะลามะแต่ท่านซะลามะอิบนุอักวะได้บอกว่ากุนนาจุลูซันอินดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซอุติยะบิญะนาซะห์ ในมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่ แล้วก็มีญะนาซะห์มาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฟะฮัลอะลัยฮิดัยน ท่านนบีได้ถามว่าไอ้นี่มันมีหนี้ไหม กอลูซะลาซะตุดะนานีร ก็มีคนบอกว่ามีหนี้อยู่ สามดีนาร์ ท่านนบีก็เลยบอกว่าศ็อลลูอะลาซอฮิบิกุมพวกเจ้าทั้งหลายละหมาดให้กับพวกของพวกเจ้าเถอะ นะอบูกอตาดาได้บอกว่า ศ็อลลิอะลัยฮิยารอซูลุลลอฮ์วะอะลัยยะดัยนุฟะศ็อลลาอะลัย อบูกอตาดาได้บอกว่ายาโอรอซูลของอัลลอฮ์ ท่านละหมาดให้เขาเถอะแล้วเดี๋ยวฉันจะใช้หนี้เองท่านนบีก็เลยยอมในการที่จะทำการ ละหมาดให้ นะฮะ อีกประการหนึ่งก็คืออิสลามเอาใจใส่กับการดูแลเรื่องของทรัพย์สินจนกระทั่งว่ามีการมีคำสั่งให้ทำการบันทึกเวลาที่ได้มีการยืมกันเวลาที่มีการทำ เป็นหนี้กันอะไรกันดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซาตะดายันตุมบิดัยนินอิลาอัจลิมมุซัมมันฟักตุบูฮ์โอบรรดาผู้ที่มีอีหม่านแล้วทั้งหลายเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการมียืมกัน ยืมทรัพย์สมบัติกันเนี่ยในไปจนถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยพวกเจ้าก็จงทำการทำการ ทำการบันทึกให้ เป็น สักขีพยาน นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้เอาใจใส่เรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ยนะฮะว่า ในตอนที่มีชายคนหนึ่งเขาเขาคิดจะเอาทรัพย์สมบัติเขาทั้งหมดเนี่ยมอบบริจาคหมดเลย นะ ในตอนที่เขารู้สึกว่าเขาเขาจะตายนะท่านนบีก็บอกเขาว่าอัสซุลุสวะซุลุสกะซีร ให้ บริจาคได้แค่หนึ่งส่วนสามเท่านั้นนะเพราะว่าหนึ่งส่วนสามก็ก็เยอะละอินนะกะอันตะซะรวะรซะตะกะอักนิยาค็อยรุนมินอันตัตรุกะฮูอาละตันยะตะกัฟฟฟูนันนาสการที่เจ้า ทิ้งลูกหลานเอาไว้ให้มีความร่ำรวยเนี่ยดีกว่าการที่เจ้าเจ้าจะทิ้งให้พวกเขามีความยากจนแล้วก็ไปขอคนนั้นไปขอคนนี้นะนี่คือ ความเอาใจใส่ของอิสลามที่ได้สอนเราให้เรารู้จักการเอาใจใส่ในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเรานะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อนะฮะในเรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องของสติปัญญาของเราว่าอิสลามของเรานั้นเนี่ยมีการสอนให้เราเอาใจใส่กับเรื่องสติปัญญาของเราอย่างไรแบบไหนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะฮะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน